มวยไชยาเรียนไม่รู้จบ อย่าให้มวยไชยาต้องตายไปกับครู ครูทองเคยสอนครูว่า ให้แตกท่ามวยได้ ตามสถานการณ์ แต่ที่สำคัญอย่าทิ้งท่าครู ขอให้ทุกคนจงจำไว้
ไม้มวยไทยไชยา โดยครูแปรง จะมีกี่คนทราบว่า มวยไทยเป็นทั้งศิลปะของชาติ และศาสตร์แห่งการต่อสู้อันประมาณค่ามิได้ จากประวัติศาสตร์อันยาวนานของชนชาติไทย ผ่านศึกสงครามแบบประชิดตัวนับครั้งไม่ถ้วน และที่ไชยา เมืองหน้าด่านสำคัญ ผู้คนต้องออกรบ จึงตั้งกองมวยไว้แทบทุกหมู่บ้าน เพื่อเรียกใช้ในยามศึกสงคราม ก่อกำเนิดพาหุยุทธมวยไทยไชยา มรดกล้ำค่าแห่งภูมิปัญญาบรรพชน ในสมัยรัชกาลที่ห้า ได้จัดให้มีการตีมวยหน้าพระที่นั่งครั้งใหญ่ พระยาวจีสัตยารักษ์เจ้าเมืองไชยา ส่งนายปล่องจำนงทองลงสู้ศึก โดยใช้ไม้กลเสือลากหาง เข้าทุ่ม ทับ จับหักคู่ปรปักษ์ จนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหมื่นมวยมีชื่อ เมืองไชยาจึงได้รับการยกย่องให้เป็นเมืองมวยนับแต่นั้นเป็นต้นมา สืบทอดเป็นศิลปะไม้มวยไทยไชยา ครูทองเชื้อไชยา ผู้เชื่อมตำนานพาหุยุทธมวยไทยไชยา ท่านได้เรียนวิชามวยไชยากับปรมาจารย์เขตศรียาภัย และศิษย์อาจารย์กิมเสงทวีสิทธิ์ เมื่อสิ้นครูทอง ครูแปรงจึงได้สานต่องานอนุรักษ์ร่วมกับศิษย์ ก่อตั้งมูลนิธิมวยไทยไชยา
มวยไชยาเรียนไม่รู้จบ อย่าให้มวยไชยาต้องตายไปกับครู ครูทองเคยสอนครูว่า ให้แตกท่ามวยได้ ตามสถานการณ์ แต่ที่สำคัญอย่าทิ้งท่าครู ขอให้ทุกคนจงจำไว้
ถึงการต่อสู้ด้วยแขน รวมถึงการปล้ำคลุกแบบไทย อันมีรูปลักษณ์สันฐานลีลา ท่าครูที่สอดคล้องตามศิลปะมวยไชยา จากพ่อท่านมาแห่งวัดทุ่งจับช้าง ผู้เป็นปฐมครู สืบทอดเป็นศิลปะไม้มวยไทย